นมัตถุรัตนาตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ที่มีจิตศรัทธา ในการศึกษาอบรมเพิ่มเติม นะอบรมจิตอบรมกายอบรมใจ วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่ง เราได้มาพบปะกัน ตามเช่นเคย เพื่อจะได้ ศึกษา เพื่อจะได้ปฏิบัติธรรม อบรมตนอบรม ให้เกิดปัญญา การที่จะทำให้เกิดปัญญา หรือวิชานะ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า มีธรรมะอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเขาเรียกว่าแม่ท่านเรียกว่า สมถะ สมถกรรมฐานและอีกอย่างหนึ่งพระองค์ตรัสว่าวิปัสสนากรรมฐาน ทีนี้ เมื่อสมถกรรมฐานเจริญแล้วเนี่ย เราจะได้ประโยชน์อะไร พระองค์ก็ ตอบว่า โยม อบรมจิต และอบรมจิตแล้วได้อะไร ก็คือ ละราคะได้ เพราะฉะนั้น การอบรม ตน ก็คืออบรมจิตนี่แหละ การเจริญสมถกรรมฐานเนี่ยก็คือทำใจให้สงบเนี่ย ด้วยวิธีใดก็ตาม นี่เรียกว่าการอบรมจิต บุคคลที่ ไม่ฝึกสมาธิมาก่อน หรือไม่ฝึกสมาธิเลย ก็ไม่สามารถที่จะรู้จิตของตนได้ไม่สามารถที่จะอบรมจิตของตนได้ เมื่อจิตไม่อบรม ไม่ควบคุม จิตก็จะไหลไปอยู่กับ อารมณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นปากได้กลิ่น ลบรส กายได้สัมผัสใจไปคิดก็จะ ไปเรื่อย ไหลไปเรื่อย ไหลไปเช่นนี้นะ ก็สาเหตุที่ว่า เราไม่ได้ควบคุมจิตของตน แต่บุคคลที่ ฝึกสมาธิมาแล้วถึงจะเล็กน้อย ถึงจะทำนานๆทีไม่ต้องพูดถึงคนที่ทำบ่อยๆนะ ถึงจะนานๆทีอย่างน้อยเวลาเกิดเหตุการณ์ต่างๆหรือเวลาที่ เกิดรู้สึก ไม่สบายอกสบายใจ บางครั้งบางคราว เขาอย่างน้อยก็ได้รู้ตัว เอออันนี้น่าจะควบคุมจิตนะอบรมตนอันนี้แล้วอบรมตนเพื่อจะได้ควบคุมจิต ในเวลาที่คับขัน แล้วเราก็จะไม่เป็นทุกข์นะแล้วก็เราก็ไม่ไป ให้มีอราคะในความอยากมีอยากเป็นอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เพลิดเพลินกับ อารมณ์ทั้งหก แล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจ บางทีก็เรียกว่านันทิราคะนะสหคตัง ตตราตตราภินันทินี ที่ อริยมอริยสัจสี่นะพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ในข้อที่สอง ทุกข์เกิดจากที่ไหน นะความทุกข์เกิดจากที่ไหน พระองค์ก็ตรัสว่านันทิราคะสหคตาตตราตตราปินันทินีไสยทีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เราเพลิดเพลิน ใน อารมณ์ที่เกิดขึ้นนะ เมื่อเราเพลิดเพลินในอารมณ์ที่เกิดขึ้น <coughs> โดยความที่เราไม่รู้ ว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงแค่ชั่วขณะ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ความไม่รู้เนี่ยอวิชชาตอนนี้เป็นเหตุ ทำให้กามตัณหาเกิดภวตัณหาเกิดวิภวตัณหาเกิด เรียกว่านันทิราคะ เพลิดเพลินด้วยราคะ นันทิคือเพลิดเพลินราคะก็คือราคะ เพราะฉะนั้นทุกข์ทั้งหลายที่เรามีอยู่ทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ย เรา ไม่ได้อบรมจิตของตน เราก็เลยไปเพลิดเพลินกับอารมณ์ที่มากระทบ อารมณ์ที่มาประสบกับตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ มันเราก็จะเลยเป็นทุกข์ เพราะเรามีการ ตัณหาหรือความอยากมีอยากเป็นอยากได้เกิดขึ้น เพียงแค่เกิดขึ้น ตัณหาหรือความอยากเท่านั้นยังไม่เพียงพอ ผู้ที่ไม่อบรมจิตนะ มีการยึดติด ในอารมณ์ที่เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นเรียกว่าอุปาทานถ้าเราดู ในปฏิจจสมุปบาทนะ เวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทาน อุปาทานก็คือยึดติดอยู่กับอารมณ์ที่ตนเจอหรือพบเจอหรือตัณหาที่เรามีอยู่ ยึดเอาเป็นตัวกูของกู มันก็เท่ากับว่าเราเอาจิตวิญญาณไป ฝังไว้ ฝากเอาไว้ใน ความอยาก ตัณหา มันก็เลยส่งผลให้กิจกรรมใดๆก็ตามเราจะไปทำอะไรก็ตาม เราก็จะอยู่วนเวียนอยู่กับสถานการณ์นี้ตลอดเวลา จิตใจก็หมกมุ่นอยู่ใน ความอยากมีอยากเป็นอยากได้นี่ตัณหาทั้งสามอยู่ตลอดเวลา เราก็เลย ออกจากทุกข์ไม่ได้ เพราะฉะนั้น การเจริญสมถกรรมฐานก็คือเพื่อให้ เราจะได้รู้จักควบคุมจิตของตนและไม่ไปเพลิดเพลินกับ อารมณ์ที่มากระทบหรืออารมณ์ที่มาประสบ กับตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถึงแม้ว่าเราควบคุมจิต ไม่ให้ไหลไปกับอารมณ์ก็ตาม แต่ก็ยังถือว่า เป็นการตัดกิเลสชั่วคราว ยังไม่ถือว่าเราได้ ตัดกิเลสอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้น วิชาที่สองเราก็ต้องพัฒนา วิชาที่สอง พระองค์ทรงตรัสว่า วิปัสสนา นะคือวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานก็ เมื่อเจริญแล้วเนี่ย เราได้ประโยชน์อะไร พระองค์ก็ ตอบพระองค์ก็ตอบว่า การเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็คือเพื่ออบรมปัญญา ก็คือเพื่อให้เกิดปัญญา เพื่อให้เจริญปัญญาในจิตสันดานของเรา แล้วก็เพิ่มขึ้นไปอีกว่า แล้วอบรมหรือเพื่อให้เจริญปัญญา เจริญปัญญาเนี่ยเพื่ออะไร ได้ประโยชน์อะไร นั่นก็คือ ยอมละวิชาได้ วิชาเนี่ยอวิชชายอมละอวิชชาได้ ความไม่รู้ ในอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นได้ นี่เขาเรียกว่าการเจริญวิปัสสนา อันที่หนึ่งเราไม่ไปเพลิดเพลินกับ อารมณ์ที่มาเกิด อันที่สองเราเข้าใจอารมณ์ที่มากระทบ อารมณ์ที่มาเกิด อันนี้เรียกว่า เจริญวิปัสสนา อารมณ์ที่ว่านั้น ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยไปสัมผัสกับ สิ่งภายนอก รูปเสียงกลิ่น รสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่เรียกว่าธรรมารมณ์ความคิดมันเกิดขึ้นเนี่ย มากระทบปุ๊บความรู้สึกมันก็เกิด ความรู้สึกต่างๆเกิดปุ๊บ ความไม่เข้าใจความรู้สึกตัวนี้แหละ ทำให้จิตของเราเศร้าหมองทำให้จิตของเราเนี่ย ไปปรุงแต่งเพลิดเพลิน แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจความรู้สึกตัวนี้ยังถ่องแท้ยังชัดเจน เราก็จะไม่เศร้าหมอง จิตเราก็จะเพลิดเพลินไม่ได้ในราคานั้น แต่ความเข้าใจ เวทนาหรือความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นทำได้อย่างไรเรารู้ได้อย่างไร อันก็คือ เวทนาทุกอย่างหรือความรู้สึกทุกอย่างเนี่ย เกิดขึ้นเพราะอาศัย อายตนะทั้งหก ตาเห็นรูปก็เกิดเวทนาความรู้สึกเกิดหูได้ยินเสียง ก็ได้ มีความรู้สึกว่าได้ยินเป็นต้นไป แต่ละขณะที่ความรู้สึกเกิดนั้น มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอย่างรวดเร็วอย่างมาก มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ถ้าเราเข้าใจว่าเวทนาทุกอย่างที่เกิดขึ้นความรู้สึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นอาศัย อย่างอื่นหรืออาศัยอายตนะภายนอกกับภายในร่วมกัน เกิด และมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราก็จะไม่ไปยึดติดกับมันเราก็จะไม่ไปเพลิดเพลินกับมัน ก็กลายเป็นว่าวิชาเกิดขึ้น ก็คือความรู้ ที่ถูกต้อง ตามคลองธรรมเกิดขึ้น ให้เรียกว่าเรากำลังเดินไปสู่มรรคแปด สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็คือเห็น ตามความเป็นจริงของ เวทนาที่เกิด เพราะเวทนาเท่านั้นที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันขณะ อย่างอื่น เป็น ถือว่าธรรมะที่ไม่เป็นปัจจุบันขณะ โดยเฉพาะเวลาเรานั่งสมาธิหรือทำสมาธิเนี่ย ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นน่ะเป็นปัจจุบันธรรม ปัจจุบันขณะเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นก็คือความรู้สึก ความรู้สึกในกายก็ดีความรู้สึกท้องพองยุบก็ดีความรู้สึกลมหายใจเข้าออกก็ดี ที่เราเอาจิตไปจดจ่ออยู่ได้เพราะมีความรู้สึก แม้กระทั่งความคิดของเรา เรามีความรู้สึกนะเรียกว่าเวทนา เราสามารถรู้ได้นั่นแหละก็คือ ปัจจุบันธรรม และความรู้สึกตัวนี้ ถ้าเราเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป แต่ละขณะแต่ละขณะ เขาเรียกว่าแต่ละขณะจิต แต่เราก็จะไม่มีการเพลิดเพลินเขาเรียกว่าไม่มีตัณหา เพราะ มูลเหตุของปัญหาต่างๆเกิดจากอวิชชาและตัณหา เมื่อเกิดวิชาด้วยเจริญ วิปัสสนากรรมฐานในเรื่องเวทนาต่างๆที่เกิดขึ้น เราก็จะไม่ ไปเพลิดเพลินก็คือตัณหาไม่มี เราก็จะไม่มีการปรุงแต่ง เราก็ไม่ได้สร้างภพสร้างชาติต่อไป นั่นคือเรียกว่า สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็คือเพื่อให้เกิดวิชา วิชาที่นี้ก็คือเพื่อ ให้เกิดวิปัสสนากรรมเอ่อวิเอ่อเพื่อให้เกิด อริยมรรคมีองค์แปดในเจริญในการเจริญกรรมฐาน เพราะฉะนั้นเจริญวิปัสสนากรรมฐานเราต้องพัฒนาอริยมรรคมีองค์แปดให้ได้ เราต้องเข้าใจอริยมรรคมีองค์แปดให้ได้ เมื่อเราเข้าใจอริยมรรคมีองค์แปดนะ ทุกอย่างก็ง่าย ทุกอย่างก็สบาย ความคิดเราก็จะดี ความคิดเราก็จะเป็นชอบ การพูดก็ดี เพราะเราคิดดี พูดดีแน่นอน ถ้าคิดไม่ดี พูดไม่ดีแน่นอน การกระทำก็ดีไปด้วย เพราะเราคิดดี การกระทำก็จะดี เมื่อการกระทำดี การเลี้ยงชอบก็จะดีไปด้วย เมื่อการชอบ เมื่อการเลี้ยงชอบ วิริยะหรือ ความพยายาม ในการเลี้ยงชีวิตเนี่ยก็จะชอบ และถูกต้องตามคลองธรรม และสติสมาธิก็อยู่อย่างอยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น การที่เรามาเจริญสมาธิ ก็คือเพื่อ อันที่หนึ่งก็คืออบรมจิตของตน การอบรมจิตของตนก็คือเพื่อละราคะ ไม่ให้จิตเศร้าหมอง ไปกับ อารมณ์ต่างๆ และในขณะเดียวกันก็คือ การเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็คืออบรมปัญญาให้เกิดปัญญา และการเจริญ ปัญญาก็คือเพื่อละอวิชชาความไม่รู้ ละอวิชชาได้ตัณหาก็ไม่มี นั่นก็คือหนทางที่ พาไปสู่ มรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าโชคดีที่เราได้มาพบพระพุทธศาสนา และ ได้มีโอกาส ฟังธรรมะ ได้มีโอกาส มาเจริญสมาธิ อบรมจิตอบรมตน เพื่อรู้แจ้งแห่งเห็นตามความเป็นจริงให้เกิดสัมมาทิฏฐิ ได้เห็นอริยมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้น คราวใดก็ตามที่เรามีโอกาสเราก็ควรที่จะฝึกฝนอบรมตนอยู่สม่ำเสมอ ด้วยการเจริญสมาธิ ฟังธรรมเจริญสมาธิอยู่เนืองๆ ซึ่งจะส่งผลให้ ปัญญาของเราก็จะแก่วกล้า ความเข้าใจก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะยิ่งทำก็ยิ่งเข้าใจ ยิ่งทำก็ยิ่งรู้ ถ้าคิดอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราก็ได้แต่คิด แต่เราไม่เห็น เราไม่รู้ อาตมายังจำได้ เวลาไปสอน ให้ฝรั่ง หลายต่อหลายครั้ง แค่ดูลมหายใจยังดูไม่เป็น ถามว่าลมหายใจอยู่ไหนยังบอกไม่ได้ ก็มี นะ แต่เมื่อเราแนะนำเขา เขาก็ทำ เขาก็ได้รู้ว่าอ๋อลมหายใจแบบนี้เอง วิธีฝึกอย่างนี้เอง ลักษณะเดียวกัน ชาวพุทธเราก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าบุคคลที่ไม่เคยปฏิบัติ ไม่เคยฝึกฝนมาก่อน ไม่เคยรับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์มาก่อน ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน แต่เมื่อเราทำค่อยๆทีละนิดทีละหน่อย เราก็จะเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้น ละเอียดมากยิ่งขึ้น ลึกมากยิ่งขึ้น ใจก็จะนิ่งมากยิ่งขึ้น อารมณ์ต่างๆที่มากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ความรู้สึกต่างๆก็เริ่ม รู้ตามความเป็นจริงได้มากยิ่งขึ้น แล้วเราเอาเนี่ยที่ที่ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเอาไปเอาจิตไปเกี่ยวข้องอย่างไรเกี่ยวข้องนานแค่ไหนเกี่ยวข้อง แล้วเป็นอย่างไรเราก็จะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ธรรมานุปัสสนาเนี่ยธรรมะมันก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเราก็จะได้เห็น วิชาก็เกิดขึ้นเรื่อยๆความเข้าใจใน สภาพธรรมเกิดขึ้นได้เรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้ตามความเป็นจริง แต่ละสภาพธรรมที่เกิดขึ้น สภาวะทั้งหลายตามความเป็นจริงของของมัน ไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้มันเป็น เราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น แต่เส้นทางนี้ ไม่มีเส้นทางลัดนะ ต้องทำไปเรื่อยๆ ขอให้ทำต่อเนื่อง และขอให้ ทำอย่างสม่ำเสมอ ความเข้าใจมันก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น นะเราก็ถือว่าโชคดีที่ได้มา ฟังธรรมอบรมจิตของตนอยู่สม่ำเสมอ ต่อแต่นี้ไปอาตมาก็จะยุติในการบรรยาย เพื่อจะได้ ใช้เวลาที่เหลืออยู่ จะได้อบรมจิตอบรมตนของตน ขอเชิญ นั่งสบายๆน้อมจิตมาดูกายใจที่กำลังนั่ง ถ้าใจยังวุ่นวายอยู่ใจยังไม่สงบยังคิดโน่นคิดนี่มองหน้ามองหลังอยู่ ก็ ใช้อารมณ์หลักที่ตนถนัด จะเป็นท้องพองยุบลมหายใจเข้าออกพุทโธสัมมาอรหังอะไรก็ตาม เอามาใช้เพื่อให้เกิด สมาธิ ก็คืออบรมจิตนี่แหละควบคุมจิต ไม่ให้ไปเพลิดเพลิน แล้วค่อยๆมาพิจารณาถึงอารมณ์อื่นๆที่เกิดขึ้น อารมณ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้นก็รู้ เห็นและปล่อย ทำไปเรื่อยๆ ก็ขอให้ตั้งใจทำต่อไป จนกระทั่งได้ยินสัญญาณ